Well, I heard you crying loud.
สวัสดีครับเรามาดูกันในเรื่องของสารอาหารนะครับ ก่อนอื่นสารอาหารนั้นเนี่ยเราต้องมารู้จักนิยามของคำว่าอาหารก่อน คำว่าอาหารคืออะไรนะครับนี่ก็บอกว่าอาหารคือสิ่งที่เราบริโภคเข้าไปแล้วนะครับ อาหารคือสิ่งที่ บริโภคเข้าไปแล้วเป็นประโยชน์กับร่างกาย สิ่งที่บริโภคแล้ว ก่อให้เกิดประโยชน์ นะครับกับร่างกาย นี่คือคำว่าอาหารนะฮะ ส่วนคำว่าสารอาหารนั้น นะครับ nutrient นั้นหมายถึงอะไรความหมายของสารอาหารนั้นหมายถึงองค์ประกอบย่อยเล็กๆนะครับ องค์ประกอบย่อยเล็กๆ ที่ นะครับ มันเป็นสารประกอบทางเคมีนะครับ ที่เป็นส่วนประกอบทางเคมี มีอยู่ทั้งสิ้น6ชนิดดังนี้ เนี่ยก็ต้องจำให้ดีนะครับ ไอ้เจ้าสารอาหารนั้น เราเขียนผังออกมาได้เป็น6ชนิดนะครับ คือสารอาหารแยกออกมาเป็น2แบบก่อน คือชนิดที่ให้พลังงานกับไม่ให้พลังงาน นะฮะสารอาหารที่มันให้พลังงาน นะครับกลุ่มนี้ คือกลุ่มที่ให้พลังงาน และอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มที่ไม่ให้พลังงานนะครับ สารอาหารกลุ่มที่ให้พลังงานนั้นมีอะไรบ้างก็ได้แก่ตัวที่1นะฮะ ตัวที่1คาร์โบไฮเดรตนะ คาร์โบไฮเดรต นะครับคาร์โบไฮเดรตเห็นไหมฮะคาร์โบไฮเดรต ไขมัน และโปรตีน นะครับและโปรตีน นี่คือสารอาหารกลุ่มที่ให้พลังงานนะฮะก็จะมี คาร์โบไฮเดรต ไขมันนั้นเรียกว่าไลพิด นะครับโปรตีน นะฮะโปรตีน ส่วนสารอาหารที่ไม่ให้พลังงานนั้นนะครับมันก็แยกออกมาเป็นวิตามิน แร่ธาตุครับ และน้ำ นะฮะ ก็ศัพท์ภาษาอังกฤษก็คืออันนี้คือ วิตามิน แร่ธาตุคือ mineral น้ำก็คือ water นะครับก็จะเป็นลักษณะนี้ จะเป็นลักษณะนี้ นะครับ ซึ่ง มันยังสามารถที่จะแยกตามองค์ประกอบว่าเป็นสารอินทรีย์สารอนินทรีย์ได้อีกนักเรียนดูตัวนี้ให้ดี นะฮะตัวที่มีคุณสมบัติเป็นสารอินทรีย์นั้น นะครับคือกลุ่มนี้ครับ รวมวิตามินตัวนี้เข้าไป นะฮะ กลุ่มนี้จะเป็นสารอินทรีย์ นะกลุ่มตัวนี้จะเป็นสารอินทรีย์ ออร์แกนิก นะครับส่วน2คู่นี้ mineral กับ water นั้นเป็นสารอนินทรีย์ นะครับเลยทำกรอบตัวนี้ไว้เป็นสารอนินทรีย์ นี่คือผังทั้งหมดนะครับทวนอีกทีหนึ่ง ไอ้เจ้าสารอาหารนั้นคือองค์ประกอบย่อยๆเล็กๆที่เป็นส่วนประกอบทางเคมี ประกอบไปด้วยให้พลังงานกับตัวที่ไม่ให้พลังงานสารอาหารมีอยู่6ชนิดกลุ่มที่ให้พลังงานได้แก่คาร์โบไฮเดรตไขมันโปรตีน ไม่ให้พลังงานได้แก่วิตามินเกลือแร่พวกแร่ธาตุและน้ำ เราแบ่งคาร์โบไฮเดรตไขมันโปรตีนวิตามินนั้นเป็นสารอินทรีย์ แร่ธาตุกับน้ำนั้นเป็นสารอนินทรีย์นะครับนี่คือแผนผังรวม หลังจากนั้นเราก็จะมาศึกษากันในองค์ประกอบว่า คาร์โบไฮเดรตไขมันโปรตีนนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ คำว่าคาร์โบไฮเดรตนั้นเนี่ยนักเรียนก็ดูมันคืออะไร ตัวคาร์โบไฮเดรตก็คือสารอาหาร นะครับที่มีหน้าที่หลักในการให้พลังงานครับ ที่มีหน้าที่หลัก ในการให้พลังงาน นะ หมายความว่าอย่างไรหมายความว่า นะครับเป็นสารอาหารที่เป็นหลักเลยที่ให้พลังงานแก่ร่างกายเนี่ยนะฮะ ซึ่งสังเกตไหมครับว่าคนเราต้องทานข้าว นะครับฝรั่งก็ต้องทานขนมปัง พวกนี้ได้แก่ นะครับสารอาหารจำพวกแป้ง สารอาหารจำพวกแป้ง นะครับสารอาหารจำพวกแป้ง และน้ำตาลเป็นหลักนะครับ สารอาหารจำพวกแป้งและน้ำตาล ตัวอย่างเช่น นะเช่น ข้าว มันสำปะหลัง เผือก นะครับข้าวมันสำปะหลังเผือก พวกเงาะก็ได้ พวกองุ่นก็ได้นะครับเงาะองุ่นพวกนี้เป็น คาร์โบไฮเดรตนะครับเป็นคาร์โบไฮเดรต นี่ คือสารอาหารหลักที่มีหน้าที่ให้พลังงานแก่ร่างกายนะครับเป็นแป้งกับน้ำตาลเป็นหลักนี่คือคาร์โบไฮเดรต ซึ่งเรามาดูซิว่า มีธาตุหลักอะไรบ้างที่เป็นองค์ประกอบของคาร์โบไฮเดรตนะครับก็หลักมีอยู่3ธาตุ มีธาตุที่เป็นองค์ประกอบอยู่3ธาตุนะครับมี3ตัวด้วยกันได้แก่ C H และ O นะครับคาร์บอนไฮโดรเจนออกซิเจน นะครับ โดยอัตราส่วนโดยทั่วๆไปแล้ว H ต่อ O นั้นจะเป็น2ต่อ1คือสังเกตว่ามันคล้ายๆกับน้ำนะครับ นะฮะคาร์โบไฮเดรตนั้นมี H ต่อ O เป็นอัตราส่วน2ต่อ1นะครับเพื่อกลุ่มน้ำตาลนั่นเอง นะเพื่อกลุ่มน้ำตาลนั่นเอง ซึ่งโดยหลักแล้วนักเรียนจะต้องจำว่าตัวคาร์โบไฮเดรตนั้นให้พลังงานนะคือตรงนี้ต้องจำครับ ว่าตัวคาร์โบไฮเดรต นะฮะ1กรัมเนี่ยนะครับ1กรัมเนี่ย สามารถให้เปลี่ยนเป็นพลังงานเท่ากับ4กิโลแคลอรี่ นะครับ4กิโลแคลอรี่ คาร์โบไฮเดรต1กรัมเปลี่ยนเป็นพลังงาน4กิโลแคลอรี่ นะครับ คำว่าแคลอรี่นั้นหมายถึงอะไรนั่นเองก็ดู1กิโลแคลอรี่นั้นนะครับตามนิยามก็คือความร้อน ปริมาณความร้อนที่ทำให้น้ำ 1,000 กรัม นะฮะ อุณหภูมิเปลี่ยนไป1องศาซี นะครับ ความร้อนที่ทำให้น้ำ 1,000 กรัมอุณหภูมิเปลี่ยนไป1องศาเซลเซียส นะเปลี่ยนไป1องศาเซลเซียส โอเคครับนี่ก็คือ